สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมารีวิว คนโหดประจำ FB นะครับ เมื่อกี้นี่เอง สดๆเลยนะครับ แต่ ในคลิปนี้ผม จะขอ ตัดเสียงออกแล้วนะครับ เสียงในคลิปที่ผมได้อัดไว้ โอเคครับ มาดูคลิปแรกกันก่อนเลย โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าทีมผมทีมน้ำเงินครับ ได้นำไปก่อน3 win ทีมแดงเขาทำอะไรไม่ได้ครับเขาก็เลยงัด Barrett ออกมา ห้องก็โนนะครับผม ห้องโนทะลุครับ แต่ดูสิ่งที่เขาทำ นี่คือคลิปแรกนะครับ สังเกตการยิงดีๆนะครับ จะเห็นแค่2ชื่อก็คือเอริคอนกับดักกี้ครับ สังเกตดูนะครับ ยิงกันรัวๆเลยครับ หยุดยิงแล้วครับ เพราะว่าที่หยุดยิงเพราะว่าพวกผมเหลือ4คนแล้วครับ ยังไงก็สู้ไม่ได้แล้ว โอเคครับ น่าจะมีเท่านี้นะครับ โอเคครับ นี่อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย อีกตัวหนึ่ง โอเค เราไปคลิปที่2เลยครับ เพื่อความ สั้นของคลิปด้วยจะได้อัพคลิปเร็วๆ ไม่กดผิด ขออภัยด้วยครับ โอเค พอมาถึงวินที่2ครับ เดี๋ยวนะครับ ผมปิด โอเค วินที่2แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ 3ตัว 3ตัวแล้วนะครับ 3หรือ4วะ 4แล้วดิ โอเค part นี้ก็คงน่าจะอีกแค่4ตัว เหมือนเดิมครับ แม่นจริงครับ คมจริง โอเค 5ตัวนะครับ 6ตัวครับ โอเค 7ครับ เหลือผมคนเดียว สุดยอดครับ โอเคครับ เดี๋ยวไป part ที่3ครับผม part ที่3 เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะชัดๆเลยนะครับ ผมจะซูมเข้าไป นี่ครับ ตัวแรก ตัว2 ตัว3ครับ 3ตัวแรกครับ 3ตัว สุดยอดครับ 4ตัวครับ ห้องโนนะครับ สุดยอดครับ 5ตัว เล่นอย่างนี้ก็ <laughs> <laughs> ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากเลยครับ โอเค 5 ตัวครับผม สำหรับ part นี้ โอเค part ต่อไปเป็นเลข ID สำหรับคนที่โหดเดี๋ยวนะครับ มันจะมีอีก2คลิปดูดิ เป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ตอนนี้ก็อัดไว้3นาทีแล้วนะครับ3นาทีครึ่งครับ อ๋อ นี่ไม่กล้ายิงครับ โอเค ซ้อนๆกันไม่กล้ายิงแล้ว โอเค งั้นเรามาดูคลิป เลข ID กับชื่อตัวละครข้อมูลเกี่ยวกับ คนโหดประจำ FB ได้เลยครับ นี่แล้วแต่จะคิดนะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ โอเคนะ นี่ครับคนแรกดักกี้ ID ครับ ดูไว้นะครับ เดี๋ยวก็กลับแป๊บนึง ID 1422790 ครับผม สำหรับคนแรก สำหรับคนที่2นะครับ รู้สึกคนนี้แอลกอฮอล์จะเป็นคนเล่นนะครับ เอา ID คนอื่นมาเล่น โหดจริงๆครับ โหดจริงๆ ID 195 ครับ 4455 195 4455 นะครับ สำหรับเอริคอน 2 คนนะครับ มีแถมครับ มีแถมนะครับ โอเค สังเกตดูนะครับ ผมว่าทีมเขาก็คัดมาดีนะครับ แต่สังเกตสกอร์ที่1กับที่2อยู่ครับ เฮ้ยกดผิด <laughs> กดผิดครับขอโทษที สังเกตดูนะครับสำหรับสกอร์ที่1กับที่2ยิงกันขนาดนี้เล่นกัน2คนเลยไหมครับ ผมอยากจะถามเขาดูนะครับ ยิงกันขนาดนี้เล่นกัน2คนเลยไหม สำหรับห้องนะครับ นี่คือการโนห้องนะครับ TL ที่แปลว่าทะลุนะครับ ก็ดูเอาละกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ no drama นะครับ เพราะผมก็ไม่อะไรนะครับ no drama you know.